เตรียมอุปกรณ์ตามภาพสวิตช์3ตัวปลั๊กเมจิก3ตัวนะครับ ประกอบสวิตช์เข้าไปก่อนด้านบนนะครับ ต่อมาแล้วก็ประกอบปลั๊กลงด้านล่างนะครับ ทำตามภาพได้เลยครับ ต้องสังเกตดีๆนะครับ เวลาผมคว่ำหน้าลงนะครับปลั๊กตัวที่3จะไปอยู่ปลั๊กตัวที่1ปลั๊กตัวที่1จะไปอยู่ปลั๊กตัวที่3นะครับ ต่อมาเราจะมาต่อไฟเข้านะครับ เราต่อเข้าฝั่งไหนของปลั๊กก็ได้นะครับ เป็นตัวหลัก อันดับแรกเราก็ต่อสายนิวตันก็คือสายสีฟ้าเข้าปลั๊กตัวที่1นะครับ ต่อมาเราก็ต่อสายลายคือสายสีน้ำตาลเข้าปลั๊กตัวที่1เหมือนกันนะครับ ผมอาจจะอธิบายเพื่อไม่ให้เข้าใจยากนะครับ ต่อมาแล้วก็พ่วงสายนิวตันจากปลั๊กตัวที่1มาหาปลั๊กตัวที่2ครับ แล้วก็เชื่อมสายนิวตันจากปลั๊กตัวที่2มาหาปลั๊กตัวที่3นะครับ ต่อมานะครับเราก็ต่อสายลายจากปลั๊กตัวที่1มาหาปลั๊กตัวที่2นะครับ ต่อมาเราก็ต่อ สายลายปลั๊กตัวที่2มาหาปลั๊กตัวที่3นะครับ ต่อมานะครับ สายลายตัวนี้จะเป็นตัว นำกระแสไฟไปหาสวิตช์นะครับ เราต่อจากปลั๊กตัวที่3ขึ้นไปหาสวิตช์ ตัวที่3นะครับ แบบนี้เลยนะครับตามภาพได้เลย ต่อมานะครับเราก็ต่อจากสวิตช์ตัวที่3มาหาสวิตช์ตัวที่2นะครับ และก็ต่อจากสวิตช์ตัวที่2มาหาสวิตช์ตัวที่3แค่นี้วงจรสายลายก็คือสายที่มีไฟครบวงจรเรียบร้อยแล้วครับ ต่อมานะครับ เราก็จะเตรียมไปต่อหลอดไฟเข้ากับสวิตช์กัน ผมนำแลมมาต่อเป็นหลอดไฟแทนเลยนะครับจะได้เข้าใจง่ายๆ ต่อมานะครับ เราก็ต่อ สายลายนะครับของหลอดไฟเข้ากับสวิตช์ตัวที่3ส่วนหลอดที่2นะครับก็ต่อเหมือนกันกับหลอดที่1เลยหลอดที่3ก็ต่อเหมือนกันกับหลอดที่2เลยนะครับ มีคนถามเยอะมาก ต่อสายลายจากบนลงล่างได้ไหมต่อได้ครับแต่เวลาเราเปิดมันจะเป็นปิดปิดจะเป็นเปิดครับ ต่อมานะครับเราจะพ่วงสายนิวตันนะครับจากปลั๊กตัวที่3ไปเลี้ยงหลอดไฟทั้ง3หลอดนะครับ อันนี้ผมมีพื้นที่จำกัดจะจำรวมกันเลยให้ดูนะครับ เพื่อง่ายต่อการอธิบายและเราได้เห็นภาพง่ายขึ้นครับ แต่ถ้าใช้พื้นที่กว้างก็พ่วงกันแต่ละจุดไปหากันเหมือนภาพเลยครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางเพจด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
บ่ครับ นอนอยู่นี่ล่ะครับพ่อ